สวัสดีค่ะ อยู่กับ NutAnn Vlogไปตะ วันนี้เรามาที่ ร้าน AREA คาเฟ่53หรอมันจะอ่านว่าอะไรอ่ะ
ใช่ AREA 53 คาเฟ่
เออ
โอ้ร้านอิสลามนี่น่ะ
ใช่ มีที่จอดรถนะคะ เข้ามามีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ที่จอดรถยนต์ มันจะเป็นร้านเกี่ยวกับขายชากาแฟ
มีเมนูเยอะอยู่นะ ไปลองดูกัน
วินเทจอ่ะ
<laughs> ฮะ
เคยเล่นไหมตอนเด็กอ่ะ
ไม่เคย
นี่ก็นั่งได้นะที่นี่เป็นรถ
<laughs> นั่งนี่ปะล่ะ <laughs> เอาไป
อันนี้พี่แจ็คชอบ
อ๋อบางคนเขาเข้าทางนู้นริมคลอง
อันนี้ถ้าเล่นได้ไวกิ้งอ่ะ ไม่ต้องไปสวนสนุก
อันนี้เคยเล่นเด็กๆมั้ง
ไอเธอเล่นได้เนี่ยไวกิ้งอ่ะ
อ๋อนู่นไงริมคลอง
อ๋อ ร้านมันก็จะอยู่ริมคลองแสนแสบใช่ไหม
ใช่
ริมคลองแสนแสบบรรยากาศดีเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกัน
มาทางอื่น มาทางข้างหน้าก็ได้ ทางคลองก็ได้
วันนี้เรามาทางข้างหลัง ไหน เข้ามาจากรามซอยเท่าไหร่53เข้าทางข้างหน้าก็คือข้ามสะพานตรงนั้นมาใช่ไหมก็เดินตาม
53 ใช่ เออ แล้วก็เดินเลียบคลองมา
ร้านทางเดียวกับร้านโกปี
โกปีชา
นี่เราลองเปลี่ยนร้านบ้าง นี่เขาให้เมนูเรามาแล้วนะคะ เป็น เนี้ยก็ติ๊กเลยจะกินอะไร ไปดูเมนูกันที่นั่งก็จะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวเราไปนั่งข้างบน
เออเยอะมากจริง แบบเนี่ยกายังไงอ่ะ
<laughs> กินอะไรเอาปากกามาวง <laughs> มาแล้วน้ำ มีแขกมาแล้ว
ช้ามาก เหมือนกัน
อันนี้อะไร
ข้าวผัดรถไฟปูน ของน้องมีข้าวผัดรถไฟ ข้าวผัดรถไฟปูน
ข้าวผัดรถไฟอ๋อ
เห็นปะที่เราเมื่อกี้ที่เราขึ้นมาไงตรงนี้มีเป็นล้อมีล้อ
รถไฟ รถไฟ
นี่มีตาด้วย
อุตส่าห์ search เน็ตว่ามันคืออะไร เบอร์เกอร์
อันนี้เป็นสเต็กเอ้ยไม่ใช่
เบอร์เกอร์เนื้อ
เป็นเบอร์เกอร์เนื้อ อันนี้คืออะไร
อะไรนะ ผัดไทย ไข่เจียวมันกุ้ง ต้มยำปูม้าไข่เค็ม
ด้วยนะ
กินก่อนนะ
2 hours later.
ก็คือสั่งโรตีกล้วยมา มันกรอบใช่ไหมปะ
กูว่ามันกรอบๆเครื่องมันกรอบ
มึงเขียวส้ม อร่อยไหมปะ
คือหนังไหนๆอยู่คนเดียวไหม ไม่มีใครรู้
แล้วกินอยู่คนเดียว
ส้มมากอีดอก
กรอบจะช้อนจ้า
ว่าไม่กรอบกูไม่ได้สั่งโรตีอะไรเลยนี่ว่าใส่ไส้